สวัสดีครับผมโฮฟอร์ดทีม Z นะครับวันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen 4 ประตูนะครับรุ่นตัว XLS นะครับเป็นเกียร์ออโต้มีเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับหลายๆท่านบอกมีเกียร์ธรรมดาไม่มีนะเป็นเกียร์เฉพาะเกียร์ออโต้ราคาจำหน่ายนะครับมีตอนนี้มี2ราคาครับ 899,000 บาทกับ 919,000 บาทแต่วันนี้ผมพามาชมตัวราคา 899,000 บาทนะครับผมและที่สำคัญตัวนี้เรามาพร้อมกับชุดแต่ง Raptor ที่ราคาประมาณต้องบอกเลยราคาไม่ถึง 900,000 มีทอนนะครับผมและแถมมีโปรโมชั่นตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0% หรือดาวเริ่มต้นไม่ถึงนะครับไม่ถึงครึ่งแสนหรือครึ่งแสนมีทอนนะครับผมและก็ได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับชุดแต่งแบบนี้ผมจะแจ้งก่อนว่ามีอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างกับโปรโมชั่นแบบนี้แล้วก็ดอกเบี้ย 0% นะฮะเริ่มต้นนะครับตัวสกู๊ปด้านบนนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมจะใส่ตัวสกู๊ปของตัว Raptor นะครับแต่เราจะเล่นโทนสีเป็นดำเงานะเพราะปกติตัว Raptor จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้นะครับมีคู่แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญตัวรถพอมันเป็นสีเทาดำอ่ะมันก็จะดูตัดเห็นไหมดูตัดและดูดุเลยอ่ะนะฮะเพราะปกติเราเห็นแต่สีดำด้านเนาะไม่เคยเห็นเขาบอกไม่ค่อยเห็นเป็นสีดำเงานั่นเองเนาะนะครับผมถัดมาครับตัวกระจังด้านหน้าตัวนี้เห็นไหมครับเป็นดำเงาแล้วก็มีไฟ LED สีส้ม นะครับถ้าไม่ชอบสีส้มเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือสีดำก็ได้นะครับสามารถ request ทางเรามาได้เนาะนะครับผมและตรงนี้ผมแจ้งก่อนว่าปกติเราทำสีเป็นสีดำเงาใช่ไหมไอ้ดำด้านใช่ไหมครับตัวนี้เราปรับให้เป็นสีดำเงาแบบนี้แน่ฟอนต์ FORD เป็นสีดำเงา พร้อมกับตัวครอบโลโก้นะฮะต้องเป็นสีดำเงาเพราะอะไรครับชิ้นงานเป็นสีดำเงาหมดแล้วถ้าเราเป็นสีดำด้านมันจะดูตัดไม่สวยเลยทันทีนะครับเราก็ใส่ครอบโลโก้เป็นสีดำเงาให้นะครับ ถัดมาตัวด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นงาน custom นะครับจะแยกชิ้นกันระหว่างตัวกระจังหน้ากับตัวกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้เราเล่นโทนสีที่เป็นสีดำเงาตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีเทาดำเห็นไหมฮะสังเกตง่ายๆว่ามันดูดุแล้วก็มันดูเหมือนแบบ มันดุอ่ะมันโหดอ่ะต้องบอกงี้มันดุมันโหดมันเท่นะครับไม่เหมือนปกติที่เราทำเป็นสีดำด้านนั่นเองเนาะนะครับตัวนี้นะครับผม ถัดมาครับถัดมาด้านข้างตัวนี้เราก็จะใส่ตัวซุ้มล้อนะฮะ นี่ฮะสังเกตง่ายๆมันจะเป็นงานแยกคนละชิ้น จากตัวกระจังหน้าตัวกันชนหน้าแล้วก็ตัวซุ้มล้อนั่นเองซุ้มล้อตัวนี้เรา เล่นโทนสีเป็นสีดำเงานะครับสีดำเงาและนะครับเป็นขนาด6นิ้วนะครับเป็น6นิ้วตัวนี้เราต้องแจ้งก่อนเราใช้รูน็อตเดิมเราไม่ได้เจาะเพิ่มเติมนะครับเราใช้รูน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะใส่ให้ดู กบตัวไหนครับตัวยาง <laughs> เพราะยางตัวนี้เราใส่ oversize ใหญ่ขึ้นมาปกติแล้วขนาดของเดิมเป็นขอบ18นะครับยางนะครับเป็นของกู๊ดเยียร์255นะครับ65 R18 เนาะนะฮะแต่ตัวนี้เราใส่ให้เป็น285 60 R18 นะครับเป็นยาง RT นะครับยาง RT นะครับมันก็เลยใหญ่นะครับพอดีปิดซุ้มพอดีเป๊ะเลยสวยนะครับดูสวยดูอ้วนเหมือนตัว Raptor เลยนั่นเองเนาะนะครับถัดมาครับด้านข้างตัวนี้เราไม่พูดกันแล้วเนาะตัวที่มันเป็นตัว Euro M5 อยู่แล้วครับไม่มีแบบนี้เนาะตัวค้างสต็อกเราไม่มีแล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้เราจะออกแบบสติกเกอร์นะครับนะฮะแบบนี้นะครับคุณลูกค้าให้ทางผมออก แบบสติกเกอร์แบบนี้ให้นะครับผมพร้อมกับใส่กันสาดนะครับฟิล์มเซรามิก เบ้ามือจับและครอบมือจับสีดำเงา สีดำเงาตัวนี้ต้องแจ้งก่อนนะมันไม่ใช่เป็นแบบ keyless นะตัว XLS ไม่มีนะแต่นี้เราใส่มาเพื่อหลอกให้ดูเหมือนเป็นตัวรุ่นสปอร์ตนะครับผม มองวุบหนึ่งนึกว่าตัวสปอร์ตใช่ไหมจริงๆคือเป็นรุ่น XLS ครับผมนะครับนี่ครอบฝาถังน้ำมันดำเงาแล้วก็ใส่เพิ่มเติมให้นะครับผมแล้วก็ไฟท้ายนี่สังเกตไหมครับไฟท้ายปกติแล้วไฟท้ายจะไม่ใช่ LED นะของเดิมตัวนี้เราใส่ให้เป็น LED แบบ full time full LED เลยนะครับผมใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ใช้งานได้จริงหมดเลยนะครับผมนะฮะแล้วเราก็ใส่ครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าดำเงาพร้อมกับครอบโลโก้นะครับ FORD ที่เป็นสีดำเงาให้กับพี่ๆคุณลูกค้าด้วยแล้วก็เสริมความหล่อนะครับตัวนี้เราใส่อะคริลิกเพิ่มให้เป็นสีดำเงานะครับคำว่า Ranger นั่นเองเนาะนะครับต้องบอกว่าโปรตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะแล้วก็ดอกเบี้ย 0% ก็มีครับให้เลือกนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับหรืออยากได้ละเอียดชุดแต่งนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับผมแต่วันนี้นะครับผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวชุดแต่งภายในนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนี่ด้านข้างนี่ นะฮะ นี่ นะ จริงๆแล้วรุ่นตัว XLS นะครับผมแจ้งก่อนนะครับว่ามันไม่มีเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับตัวนี้เราใส่เบาะหนังเพิ่มเติมให้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะสีน้ำตาลเข้มแล้วก็บุข้างๆประตูครับบุข้างประตูมีหนังด้วยนะครับผมนะครับส่วนภายในตัวปี ตัวรุ่น 899 นะคอนโซลจะเป็นสีนี้อยู่นะครับถ้าเป็นตัว 919 จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เบาะหนังได้มาจากโรงงานเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็มีชุดครอบสีดำเนาะนะฮะ รุ่น XLS ตัวใหม่ก็จะมีระบบต่างๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจนะฮะก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับผมนะฮะโทรสอบถามเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนประเทศไทยนะครับทางเรามีบริการเซ็นเอกสารถึงที่บ้านนะครับผมพร้อมส่งมอบรถถึงที่บ้านด้วยท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ 0832243065 หรือ @ID ไลน์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็ฝากชุดแต่งนะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆของตัวรุ่น4ประตู XLS เกียร์ออโต้คันนี้ไว้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ